กราบสวัสดี พี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ ผมโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบสามครับผม วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือว่าชอบองค์ไหนนะครับ โทรปิดได้หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเบอร์นี้นะครับผม นี่ฮะ มาดูพระรายการที่หนึ่งครับ หรือรายการแรก อันนี้ผมได้ <coughs> หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมานะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผม นี่ใบหน้านะครับ แล้วก็นี่ฮะ ดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผม หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการที่หนึ่งครับ ช่อชนวนเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ เป็นพระ <coughs> เนื้อหาดูดีครับ เนื้อหาเก่าดีฮะ แล้วก็ นี่ฮะ ฟอร์มพระน่ารักด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือรายการที่หนึ่งนะครับผม โอ้เก่าจริงครับ มสี่ร้อยห้าสิบนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ การที่หนึ่ง รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม สี่ร้อยห้าสิบ ผมว่า นี่ฮะ น่ารักดีครับ นี่นะครับผม ต่อไปรายการที่สองครับ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ เป็นพระสมเด็จ <coughs> สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ผม นี่ฮะ เป็นพระเนื้อหาเก่าครับ เอาเป็นว่าพี่ๆดูแล้วชอบนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นพระเนื้อหาเก่า ดูความเก่า นี่ นะครับ แล้วดูด้านข้างเขานะครับ นี่ครับ คือเป็นพระที่แบบ สภาพอาจจะใช้มามั่งครับ แต่ก็ยังมีความเก่าความ เป็นธรรมชาติให้เห็นนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เนื้อหา นี่ฮะ ผมจะค่อยๆไล่ให้พี่ๆดูนะครับ ดูกันชัดๆจะๆไปเลยครับ นี่ฮะ เนี่ย เผื่อจะได้ตัดสินใจถูกครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ เนื้อหาเก่าๆเงี้ย เนี่ย ดูนะฮะ นี่ครับ ดูแบบชัดเจนมาเลยนะครับ เผื่อจะได้ตัดสินใจถูกครับ พระ นี่ฮะ นี่ครับผม ลองพิจารณาดูครับเอาสี่ร้อยครับผมนี่ครับรายการที่ที่สองนะครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สาม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ พระสภาพอาจจะใช้มามั่งครับสึก ใช้จนสึก นี่ฮะ คือ ลองพิจารณาดูครับว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยมีอายุหลายร้อยปีแล้วนะครับนี่ แทบจะหาสวยสมบูรณ์ยากครับนี่คือตุ่มเดือดเขานะครับนี่ฮะ แล้วดูเนื้ออมเขียวนะครับ พระอาจจะอยู่ใน ในน้ำในโคลนในตมหรือ นี่ฮะ ไปเดินเครื่องได้นะครับหรือ อาจจะใช้มาสภาพอยู่ใน ความเก่าดูนะดูนะแข้งคมครับนี่ฮะ แล้วดูนะครับเห็นไหม พระเนี่ยเนื้อหาเขามีอายุนะครับนี่ครับ ความเก่ามาดูใต้ฐานครับ นี่ครับใต้ฐานเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะเห็นไหม คือสนิม ที่เกิดจากธรรมชาติขององค์พระเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดครับอาจจะเกิดจากการแช่น้ำจมน้ำพระนะครับอยู่ในน้ำหรืออาจจะอยู่ในโคลนในตมหรือไปเก็บได้เดินเครื่องได้เนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ องค์นี้นะฮะ นี่ฮะดู เนี่ย ดูความเก่าเขาแล้วเอาสี่ร้อยแล้วกันครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยนะครับนี่ครับรายการที่ ที่สามครับ ต่อไปรายการที่สี่ <coughs> อันนี้เป็นพระศิวลีจกบาทนะครับนี่ฮะ พระศิวลีนั่งจกบาทเป็นพระเนื้อผงครับอันนี้ผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับ นี่ฮะได้มาแบบนี้ครับ พระศิวลีจกบาทเนื้อผง ดูนะครับ เนื้อผงก็ค่อนข้างเก่าครับนี่ฮะ มี คล้ายๆกระแจะด้วยนะครับนี่ฮะ ถ้าดูด้านหลังเนื้อหาเขานี่แบบ แม่ ปึ๊กเลยฮะ นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับทราบที่จัดไปครับพระศิวลีจกบาทเอาสี่ร้อยแล้วกันครับอ่ะ สี่ร้อยนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาทรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้า ไพลีครับไพลีพินาศเนี่ยเนี่ยซึ่ง นำเสนอลูกค้าไปสองครั้งแล้วครับเนี่ยลูกค้าเขาบอก ยังไม่พร้อม ขออนุญาตเอามาลงใหม่นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดแบบ ดูแล้วยัง ชอบอยู่นะครับ นี่ฮะอูดกิ่งกิ่งดังนะครับนี่ฮะไพลี ไพลีพินาศหล่อโบราณเอาสี่ร้อยแล้วกันครับนี่ครับ ความเก่าเขานะครับลำบึกเลย เอาสี่ร้อยนะครับไพลีพินาศนะครับ สี่ร้อยบาทรายการที่ห้า <coughs> ต่อไปรายการที่หกครับ รายการที่หกอันนี้ ผมได้หลวงปู่ทวดมาครับ หลวงปู่ทวดตรงนี้อาจจะเป็นพระสภาพใช้ครับดูนะฮะ เห็นไหมครับ คือสภาพใช้มาขี้เขียวหรือขี้เหงื่อขี้ไคลครับ ติดเต็มองค์พระเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สภาพอาจจะใช้มาหน่อย หรือนี่ฮะอาจจะเป็นพระไม่ค่อยสวยครับแต่เป็นพระเก่าดูง่ายครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ หลวงปู่ทวดนะครับนี่ ดูตัวตัดเห็นไหม นี่ฮะตัดธรรมชาติ นี่ปั๊มจนแตกเลยครับเห็นไหม ร่องรอยการแตกเห็นไหมครับ นี่ครับแล้วก็ดูนะฮะ เอาสี่ร้อยแล้วกันครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยครับปั๊มจนแตกเลยนะครับนี่ฮะแตกอย่างเงี้ยผมว่าดูง่ายครับเนี่ย เป็นหล่อปั๊มจนแตกเลยฮะเนี่ยเป็นร่องร่องแตก สี่ร้อยครับนี่ฮะจัดไปครับรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด อันนี้ ปู่สุข เนื้อชินครับ ชินตะกั่วหรือเนื้อตะกั่วนะครับนี่ฮะ หลวงปู่สุข เอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่เจ็ดนะครับหลวงปู่สุข รู้สึกว่าจะได้มาสององค์ครับอ่ะองค์ที่แปด องค์ที่แปดก็จะเป็นแบบนี้ฮะสภาพใช้ นี่ฮะสภาพแบบโอ้โหไม่ค่อยสวยครับ ไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพระใช้มาสภาพแบบ ดูลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะ นี่ฮะหลวงปู่สุขประภามณฑลรายการที่แปดนะครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างที่ก็จะเก่าและมีเนี่ยคราบไข่คราบอะไรเป็นธรรมชาติเขา เอาสามร้อยบาทครับนี่ฮะเอาสามร้อย ต่อไปรายการที่ <coughs> ที่เก้าครับ อันนี้ซุ้มกอพิมพ์เล็กนะครับ นี่คราบลาลัก พระไม่ค่อยสวยครับผม นี่ฮะ แต่ธรรมชาติพระโอ้โหดู เนี่ยแร่แร่แร่ดอกมะขามครับนี่ฮะแล้วก็เม็ดแร่เม็ดหินเม็ดกรวด นี่ฮะเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะ ซุ้มกอพิมพ์เล็กครับ พิมพ์เล็กพิมพ์กลางอะไรนะครับลองลองเทียบพิมพ์ดูนะครับเพราะว่าส่วนมากพระปีเรื่องเนี่ยผมไม่ค่อยแม่นพิมพ์เท่าไหร่เอาสามร้อยแล้วกัน ต่อไปรายการที่ ที่สิบ ปู่สุขครับ ประภามณฑลกัน นี่ได้ปู่สุขมานี่เป็นหล่อ นี่ฮะเหรียญหล่อ หล่อธรรมชาติ นี่ฮะ มีจานด้วยครับนี่ครับ เหรียญหล่อปู่สุข นี่เอาเอาสี่ร้อยครับผมนี่ฮะอยู่ในเลี่ยมครับปู่สุขอยู่ในเลี่ยมนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยเลี่ยมเก่าจริง คือพระจะหนาครับนี่ฮะพระจะหนานะ ธรรมชาติพระองค์นี้หนานะครับนี่ฮะ ดูครับสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด อันนี้พ่อแพรพิมพ์จิ๋วเนื้อเงิน พ่อแพรวัดพิกุลทองครับ พิมพ์จิ๋วพิมพ์เล็กๆเนื้อเงินครับเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะพ่อแพรวัดพิกุลทองพิมพ์จิ๋ว หรือพิมพ์นี่ฮะ หัวไม่ขีดครับเล็กๆน่ารักดีเนื้อเงินนะฮะเอาสามร้อยครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ สิบสองอันนี้ได้มา เนี่ยลองให้พี่ๆลองพิจารณาดูนะครับผมได้มาดูเลี่ยม เนี่ยเลี่ยมวินเทจมาก ดูนะครับเป็นพระอาจารย์ฟั่น อันนี้นี่นี่ลองพิจารณาดูครับเพราะว่าผมได้มาแบบนี้ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับ พระเหรียญปีลึกๆครับนี่ฮะเห็นไหม คือตัวหนังสือเขานูนคมเป็นธรรมชาติจริงนี่ครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นกระหนกด้านหลัง หูก็ปิ้นธรรมชาติครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือคมๆนี้ลองพิจารณาดูนะครับนี่ครับ มีกาน้ำ นี่ดูไหมขอบข้างก็ยังคมเลยครับ เอาสี่ร้อยแล้วกันครับอาจารย์ฟั่น นี่ฮะสี่ร้อยบาทรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามผม นี่ฮะ อันนี้เป็นพระสมเด็จครับพิมพ์ใหญ่ พระองค์นี้มวลสารดีมากครับแล้วดูเนื้อนะฮะเห็นไหม ผมใช้ดูเนื้อแล้วมวลสาร นี่ครับเห็นไหม คือ พระ โอ้โหดู นี่ฮะซอกแขน นี่ครับ พระเจ้าของเขาเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมคือ เขาเลี่ยมเก็บ นี่ฮะเลี่ยมเก็บได้มาเลี่ยมเก็บนี่เม็ด นี่ฮะเม็ดมวลสารมีเศษนั่นนี่น่าจะเป็นเศษมวลสารหรือเศษ นี่ฮะเศษไม้หรือเศษอะไรไม่รู้ครับนี่ฮะ เนี่ย ผ้าอย่างเงี้ยโอ้โหดูเนื้อ นี่ครับเนี่ยเศษไม้เศษ ธรรมชาติ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่ สิบสามนะครับสี่ร้อยห้าสิบผมว่าพระเบสิกอย่างเงี้ยผ้าอย่างเงี้ยผมว่าสวยนะครับนี่ครับ เนี่ยเจ้าของเลี่ยมเก็บ ได้มาก็เลี่ยมเก็บเลี่ยมเก็บเลี่ยมโอ้โหดู เนี่ยธรรมชาติเขาสี่ร้อยห้าสิบรายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน <coughs> พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ นี่ฮะ ดูเนื้อหานะครับ คือเนื้อเขานี่แบบมวลสารเยอะมาก เม็ดดำเม็ดแดง เพียบเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โหพระสมเด็จ รายการที่สี่นะครับ วันนี้ผมได้มาไม่เยอะนะครับพระ ได้มาแบ่งปัน พอได้แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับ หากชื่นชอบก็นี่ฮะ ลอง โทรสอบถามกันได้ครับ ลงติดต่อเข้ามาเลยนะครับ นี่ฮะ พระสมเด็จ ก็เนื้อดีนะครับผม เอา สี่ร้อยห้าสิบ ครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยม สวยงามดูพิมพ์ ดูลักษณะพิมพ์นะครับ <coughs> นี่ฮะ <coughs> โอ้ นี่ครับ พิจารณาดูนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ ผมว่า ดูดีครับ ดูน่ารักดีพระ นี่ฮะ เบสิก ดูนะครับ เห็นไหม ดูนะครับ นี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้า อันนี้ได้นี้มาครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกครับ มันเป็นพระปิดตา ที่ หล่อไม่ค่อยสวยครับ นี่ฮะ เป็น คล้ายๆว่าหล่อไม่เต็มครับ เป็นพระปิดตา เนื้อเมฆพัดครับ พระนี้คือที่ผมซื้อหรือเช่ามานะครับ เช่าด้วยความแปลกครับ นี่ฮะ แปลก เป็นเมฆพัดนะครับ แล้วเมฆพัดเก่ามากๆครับ นี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยเป็น พระหล่อไม่สวยครับ หรือหล่อไม่เต็มเนี่ย เมฆ เมฆ เมฆพัด นี่นะฮะ เห็นไหม นี่คือซื้อด้วยความแปลก นี่ครับ เห็นไหม เกิดการแตกของ ของหุ่นเทียนครับ ที่ ที่การเทลงไปนะครับ นี่ฮะ แต่ผมดู ดูพระแท้นะครับ นี่ฮะ เป็นพระแท้ เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่ฮะ เออ เมฆพัด ไม่ใช่เมฆสิทธิ์ อันนี้เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ฮะ ออกดำเลยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นพระที่หล่อแบบ หุ่นเทียนชำรุดครับ เนี่ย ซื้อ ซื้อหรือเช่ามาด้วยความแปลก นี่นะฮะ ความแปลก อันเนี้ยจะเป็นยันยุ่ง แต่เนี้ยหล่อไม่เต็ม เห็นไหมครับ นี่ฮะ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่อทับวัดทองครับ สันนิษฐานนะครับว่าพิมพ์อย่างนี้ พระองค์ทรงเครื่องนี้นะ ปิดตา พิมพ์แปลกๆอันนี้เอา เอาสี่ร้อยแล้วกันครับแปลกๆเนี่ยผมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมหล่อไม่เต็ม หล่อแบบ แม่คือธรรมชาติเขาครับเอาสี่ร้อยครับรายการที่สิบห้า <coughs> ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนี่เป็นพระยอดธงเนื้อจะออกสำริดแล้วครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหม เป็นหล่อโบราณเลยครับหล่อพระพุทธ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เอาสี่ร้อยแล้วกันครับอันนี้ทราบที่จัดไปเลยครับนี่ฮะ พระพุทธไม่ตัดช่อครับนี่ฮะ บางคนก็เรียกพระยอดธงแต่จริงผมดูแล้วน่าจะไม่ตัดช่อครับ นี่ฮะตะเข็บข้างเห็นไหมครับ นี่เอาสี่ร้อยแล้วกันครับพระพุทธหล่อโบราณเนี่ยเอาสี่ร้อยครับ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็น <coughs> หลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ หล่ออย่างนี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับแบ่งปันนะฮะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน มาพร้อมเลี่ยมอย่างนี้ครับเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ สามร้อยห้าสิบรายการที่สิบเจ็ดนะครับมีช่อชนวนด้วย นี่ฮะสามร้อยห้าสิบ โปรดพิจารณาดูนะครับผมนี่ฮะหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดเป็นพระลีลาสองหน้าใบหอกของหลวงพ่อบ้วยครับ นี่ฮะผมจะให้ดู ความเป็นธรรมชาติความเก่า นี่ฮะคือเขาหล่อแบบเก่าจริง เนื้อจะออกเส้นเลยฮะลายมุ้งครับนี่ฮะเห็นไหม เราดูด้านข้าง นี่เก่าธรรมชาติจริง ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม ตะเข็บ นี่ นี่ฮะหลวงพ่อบ้วยครับ โอ้โหพระ อย่างเงี้ยน่าค้นหาครับเนี่ย เขาเรียกว่าลีลาใบหอกสองหน้า เนี่ยดูความเก่าหล่อเป็นธรรมชาติครับนี่ครับเห็นไหม อย่างเงี้ย อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับสองหน้าเพราะว่า หน้าละสองร้อยห้าสิบนี่ฮะมีอยู่สองหน้าเห็นไหม ดูนะครับเห็นไหมตะเข็บเขา พระดูสวยงามนี่ก็ร่องรอยการตัดช่อแล้วเก่าด้วยนะฮะนี่ฮะไม่ใช่ว่าเก่า นี่ครับห้าร้อยบาทราคา น่ารักมากรายการที่ยี่เอยรายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้า นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ดูความเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะผมจะแกะให้พี่ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ ดูแบบจะๆไปเลยนะครับแม่ พระ ได้มาแบบนี้ครับเราก็ต้องแกะ ให้ลูกค้าดู <coughs> นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ จะดูนะครับด้านหลัง นี่ฮะ ดูเนื้อด้านหลังเห็นไหม เนื้อคือเนื้อเขาจะแบบเป็นธรรมชาติมากแล้วเนื้อสวยจริงๆนี่ครับ ดูนะครับด้านข้างเห็นไหม มีมวลสารตัวตัดตัวดู นี่ครับ โอ้โหพระสวยจริงๆครับ เอา เอาสี่ร้อยแล้วกันครับ สี่ร้อยครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการที่ สิบเก้าต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์นึงนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวแกะให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะครับ คือ สไตล์ผ้าเขาเนี่ยเขาจะเลี่ยมแล้วก็เก็บ เก็บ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  ดูครับเห็นไหมครับ ดูยางรองผ้านะครับโอ้โหเก่ามาก เก่าจริงครับนี่ฮะ แบบ เก่าชนิดว่านี่ดำปีเลยฮะผมขออนุญาตแกะนะครับ นี่ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้โหพระแล้วสวยจริงเห็นไหมครับ ดูตัวตัดด้านข้างนะครับนี่ฮะด้านหลังครับธรรมชาติเลย นี่ครับเห็นไหม ดู ทีนี้เรามาดูความเก่าความเป็นธรรมชาติแล้วดูเนื้อครับเนื้อความสวยของเขา นี่ฮะ นี่ครับด้านข้างนะครับ เห็นไหม จะมีเม็ดมวลสารโอ้โหเต็มไปหมดครับด้านข้าง แต่ดูด้านหน้าครับเป็นพระที่แบบ คือ เป็นพระผิวสะอาดอะแล้วสวยจริงๆนะนี่ฮะ ดูเห็นไหมแล้วทีนี้ด้านข้างเขา เนี่ย นี่ฮะเม็ดมวลสารความเก่าครับ ดูด้านหลัง นี่ฮะเนื้อ ขององค์พระนะครับโอ้โหพระอย่างเงี้ย เนี่ยรอยปีแยะเป็นธรรมชาติครับเนื้อเนี่ย <coughs> นี่ฮะ เอาห้าร้อยครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบนะครับผม ห้าร้อยบาท นี่ฮะใส่กรอบเลยครับ เดี๋ยวกลัวชำรุดนะครับนี่ครับ โอ้พระสวยครับเนี่ยสวยจริงๆครับอย่างเงี้ย ห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด อ่ะยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ เป็นพิมพ์ นี่พิมพ์พิมพ์ขี้ตานะครับ คือพระเนี่ยชอบผิวครับผิวเนื้อหน้าตานะฮะธรรมชาติครับ นี่ฮะ ตะเข็บ นี่ครับผมความเก่าความเป็นธรรมชาติ ดูเนื้อดูลึกๆซอก ตามซอกครับดูหน้าแข้ง นี่ฮะเห็นไหมเข็บ โอ้โหดูพระ นึกเกินเห็นไหม นี่ฮะ สวยจริงครับพระหลวงพ่อเงิน ใต้ฐานครับ นี่ฮะ นี่นะครับเห็นไหม ดู เนื้อหาจิตจ้าจัดจ้านครับ สี่ร้อยบาทครับรายการที่เบ็ดสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สอง <coughs> อันนี้เป็นจอบ จอบใหญ่องค์นี้นะครับผมจะให้พี่ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่คือเนื้อเกินเขา พระอาจจะใช้เอามั่งครับนี่ฮะอาจจะใช้เอามั่ง อาจจะสึกมั่งลื่นมั่งนี่เป็นธรรมชาติของพระที่เขา มีอายุ นี่ตะเข็บเห็นไหม นี่ฮะ มีอายุการใช้งาน หรือบูชาครับนี่ฮะพระเห็นไหม เนื้อหาดูจอบใหญ่องค์นี้นะครับพิจารณาดูนะครับเห็นไหม ความเก่า นี่ฮะ หูเป็นปิง ใต้ฐานไหม ร่องรอยการตัดช่อนี่ครับ ใจเห็น ตะไบมาเวาบางๆ ตะไบแบบโบราณเลย นี่ฮะ ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหม โอ้ถ้าจอบแบบหน้าตาติดชัดนี่ผมบอกตรงเลยครับ นี่ฮะ ดูนะครับ โอ้โหสวยงาม นี่คือจอบใหญ่ครับหลวงพ่อเงิน นี่นะฮะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน พลิกด้านหลังมา นี่ครับโอ้โหสวยครับภาพนี้เนี่ยดูง่ายมากครับดู ดูพิมพ์นะครับผมจะให้พี่ๆดูพิมพ์ เห็นไหมครับ แล้วดูเนื้อดูนี่ฮะธรรมชาติคือเนี่ยเนี่ยตุ่ม นะครับ เดี๋ยวห้าร้อยแล้วกันครับ ห้าร้อยบาทรายการที่ ยี่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามรายการสุดท้ายครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์หรือเปล่า ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูครับ พระองค์นี้นะฮะ เนื้อหาแน่นมากแล้วเนื้อหาแบบ ดูนะฮะมวลสาร โอ้โหเนื้อแบบ นี่ฮะ เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ ดูนะครับ เนื้อออกอมเข้มๆแก่น้ำมันน้ำมันครับนี่มวลสาร เต็มไปด้วยมวลสารนะครับนี่ฮะแล้วโอ้โหแล้วสวยจริง พลิกด้านหลังมานะครับตรงนี้ร่องรอยการ เจียนออกไปนะครับนี่ฮะหรือกระทอกไปนะครับ นี่บอกแล้วว่าพระ ถ้าไม่เลี่ยมเก็บก็จะชำรุดเนี่ยเขาถึงเลี่ยมเก็บไว้นะครับ พี่พี่ เอฟ ซี นะครับถ้าได้ ไว้ครอบครองนะครับ เนี่ยเลี่ยมต้องเลี่ยมครับเลี่ยมทองหรือเลี่ยมเงิน นี่ฮะต้องเลี่ยมเก็บเลยนะฮะ นี่ฮะ สมเด็จ สวยมาก นี่ฮะน่ารักด้วยดู โอ้โห ด้านข้าง ธรรมชาติเลยนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ มวลสารเนื้อเข้ม เนื้อปึ๊ก โอ้โห ดู เม็ดมวลสาร อันนี้เอาเอาเจ็ดร้อยแล้วกันครับ นี่ขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยนะครับ สมเด็จองค์นี้นะฮะ นี่ครับ สวยเดิมๆ ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆไหนครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ หรือสนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า โจแจนพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ